นะคะ ที่ไหนแล้ว พอแยกออกมาลองอ่านตามนี้เนาะได้น้ำผลไม้เข้มข้นมีของแข็ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็จะได้เป็น น้ำผลไม้เข้มข้นเนาะ concentrated juice นะคะ ของแข็งอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเราเอาน้ำแข็งออกไงมันจะของแข็งก็จะมากขึ้นความเข้มข้นของของแข็งก็จะมากขึ้นนั่นเอง เนาะเขาจะพูดว่าโดยที่น้ำแข็งที่แยกออกมา จะถูกใส่ กลับคืนสู่กระบวนการแช่แข็ง ด้วยอัตรา ห้าร้อย กิโลกรัม per hour นะซึ่งจะมีน้ำแข็งส่วนหนึ่งเนี่ยแหละจะถูกใส่กลับเข้าไปในกระบวนการแช่แข็ง ปริมาณ ห้าร้อย กิโลกรัม per hour มันคือเป็นการช่วยลด การสูญเสียพลังงานนั่นเองเนาะเพราะกว่าจะให้มันเป็นน้ำแข็งอะ น้ำธรรมดาเป็นน้ำแข็งต้องใช้ความ ต้องดึงดึงดึงความร้อนออกมากขนาดไหนเขาก็เลยแทนที่จะทิ้งน้ำแข็งเปล่าๆไปเนาะโดย โดยให้มันละลายทำไมเราไม่เอาน้ำแข็งนี่แหละเอามาใส่ใน น้ำผลไม้ พอคุณเอาเอาน้ำแข็งเนี่ยใส่ไปในน้ำผลไม้มันเกิดอะไรขึ้น น้ำผลไม้จะอุณหภูมิต่ำลงใช่ไหมคะ เราจะได้ ไม่ต้องใช้พลังงาน เยอะในการดึงเอาความร้อนของน้ำผลไม้ออก เราก็ใช้น้ำแข็งที่เรา จะต้องทิ้งอยู่แล้วกลับมาเข้าสู่กระบวนการแช่แข็งเหมือนเดิมนะคะ โอเค นี่แหละ และเขาก็คือคำถามคือจงหาปริมาณของ แข็งที่ต้องทิ้ง เอ้ยปริมาณน้ำแข็งที่ต้องทิ้ง แล้วคือนี่แหละ น้ำแข็ง บางส่วนจะไป จะถูกวนกลับใช้ใหม่ใช่ไหมแต่จริงๆน้ำแข็งส่วนหนึ่งที่จะต้องทิ้งใช่ไหมคะ แล้วเขาจะให้หาเนี่ย แล้วก็ใส่ไปเลย น้ำแข็งที่ต้องทิ้งคือ x กิโลกรัม per hour แล้วหาปริมาณน้ำผลไม้เข้มข้นที่ผลิตได้ อ่า ซึ่งตัวนี้นี่เอง ซึ่งเราก็ไม่รู้ใช่ไหม แล้วก็เป็นเขียน y กิโลกรัม per hour ไว้นะ แค่นี้ อันนี้ก็มันดูเหมือน simple เนาะไม่ยาก แต่ต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจหน่อยนึงนะคะ มาเรามาเริ่มทำกันเลย ก็เหมือนเดิม ดูสมบูรณ์ สมดุลมวล รวมนะคะ เข้าเท่ากับออก เข้ามีอะไรก็มีแค่น้ำแข็ง เอ้ยไม่ใช่น้ำแข็ง น้ำผลไม้ หนึ่งพัน กิโลกรัม per hour ส่วนออกมีอะไรบ้างออกก็มีน้ำแข็งที่ออกมาตรงนี้เนาะก็คือ x บวกด้วย น้ำผลไม้เข้มข้นก็คือ y ใช่ไหมคะดูอันรวมเลยเนาะ อันที่รีไซเคิลเราก็จะไม่ต้องนับก็ได้นะคะ เพราะมันกลับมาใช้ มันก็จะวนๆอยู่ตรงนี้ ต่อไป สมดุล มวล ของแข็งนะคะ แล้วก็ดูน้ำผลไม้ที่เข้ามา สมดุลมวลของแข็งเนาะมี สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน เท่ากับ น้ำแข็งมี น้ำแข็งมี solid ไหมคะ น้ำแข็งคือไม่มี solid เนาะ เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัดทิ้งไป ส่วนน้ำผลไม้เข้มข้นล่ะ solid เท่าไหร่ ก็เป็น สี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วย y แล้วลบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วยปริมาณคือ y ตัดนะคะ ตัด ได้เป็น หนึ่งร้อย ตัด สี่ ส่วน สิบ y ย้าย y ย้าย สิบ ขึ้นไปคูณ ย้าย สี่ ลงไปหาร ก็เป็น หนึ่งร้อย คูณ สิบ หารด้วย สี่ นะคะได้เป็น y จะเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ หน่วยเป็นกิโลกรัม per hour นะคะ แสดงว่าจะได้ ได้น้ำผลไม้ เข้มข้น สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม per hour นะคะต่อไปเราต้องหาน้ำแข็ง แล้วน้ำแข็งต้องเราต้องทิ้งน้ำแข็งเท่าไหร่ล่ะ ดูสมการที่หนึ่งได้ใช่ไหมคะ แทนค่า y เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ในสมการที่หนึ่ง ก็ได้เป็นสิบร้อยพันเท่ากับ x บวกสองร้อยห้าสิบ x ได้เท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้น ทิ้ง น้ำแข็ง เจ็ดร้อยห้าสิบกิโลกรัม per hour ตอบสองคำถามได้แล้วเรียบร้อย โอเคเนาะ นี่แหละสี่ข้อใช้เวลาไม่นาน โอเคค่ะ คุยกันไว้เจอกันใหม่นะคะ เนาะทำทั้งสี่ข้อให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยววันศุกร์เรามาเจอกัน สวัสดีจ้า